จุมพล
เจ้าค่ะ
ปุญญพโล
ค่ะ
ก็ปีนี้บวชมาได้22พรรษา อยู่ที่วัดพระธรรมกาย หลวงพี่จบสัตวแพทย์ก็สนุกดีแต่ว่าพอมันไปถึงวันหนึ่งมันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้เรา น่าจะได้เวลาบวชแล้วมั้ง เริ่มบวชตอนอายุ27เนื่องจากว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นวัดที่ค่อนข้าง จะมีชื่อหน่อยเนาะก็คือเป็นที่จับตาดูถ้าพูดให้มันง่ายหน่อย
อืมค่ะ ค่ะ
เลยทำให้ เวลามี ใครที่เป็นคนของวัดเนี่ยไปนั่งคุยหรือไปอะไรก็แล้วแต่โดยมากคนมักจะมีความรู้สึกว่านี่คือตัวแทนวัดซึ่งน่าจะเป็นวัดเดียวแล้วมั้งที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของสาธุชนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื
คือถ้าเป็นวัดอื่นเนี่ยสาธุชนเขาเข้ามาในวัดเขาอาจจะออกไปกลับไปดื่มเหล้าเข้าไปแล้วรู้สารพัดไม่มีใครสนใจว่าคนคนนี้เป็นลูกศิษย์วัดไหนอะไรแบบนี้
ม ค่ะ ค่ะ
คือหลวงพี่ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างตรงนี้มากเท่าไหร่เพราะว่าชีวิตของพระความจริงมันเรียบง่ายมันไม่ได้วุ่นวาย แล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรแบบที่คนในสังคมมอง ก็มันเป็นข่าวที่ขายได้ คนในเมืองไทยเนี่ยจะคาดหวังกับความเป็นพระค่อนข้างจะสูง
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเพศภาวะที่อยู่ในฐานของบุคคลที่ควรเคารพกราบไหว้ เพราะฉะนั้นความคาดหวังตรงนี้มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าพระเนี่ยต้องดี ในขณะที่สาธารณชนเนี่ยก็คาดหวังกับพระเอาไว้เยอะ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่มันมีข่าวอะไรที่แบบมันตรงข้ามคือต่างขั้วเลยความดีกับความชั่วอะไรอย่างเงี้ยมันคอนทราสต์กันมากเขาก็จะรู้สึกว่า ไม่ใช่ละ พุทธศาสนาในพุทธกาลเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วว่าศาสนานี้ฝากเอาไว้กับพุทธบริษัทซึ่งมันหมายถ้าเป็นสมัยก่อนมันคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาโอเคปัจจุบันภิกษุณีอาจจะไม่มีในประเทศเรา เพราะฉะนั้นความคาดหวังตรงนี้มันไม่ได้อยู่กับตัวพระอย่างเดียว จริงๆอยากถามกลับนะว่าเฮ้ยคุณก็พุทธบริษัทนะ หลวงพี่คาดหวังบ้างได้ไหม